การหล่อพระพุทธนิมิตและพญานาคมาร่วมงาน จากหนังสือกฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่สิบสอง โดย นรินทร์ จริโมภาส ความคิดที่จะสร้างพระพุทธนิมิต มาจากการที่ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวรุวัน ได้ก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหญ่ขึ้น แต่ก็ไม่เคยนึกว่าจะต้องสร้างพระประธานแต่อย่างใด สาเหตุแท้จริงนั้น เริ่มมาจากการปิดทองหลวงพ่อพระพุทธชินราช เมื่อครั้งที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเริ่มสร้างใหม่ๆ ในสมัยนั้นยังคงมีสภาพเป็นป่าอยู่ ไฟฟ้าและสิ่งอำนวยความสะดวกยังมีไม่มากนัก ทางศูนย์ได้อัญเชิญพระพุทธชินราชมาจากวัดอัมพวัน มาประดิษฐานไว้ ณ ศาลาอเนกประสงค์พุทธชินราช ในสมัยนั้นมีพระภิกษุจากวัดอัมพวันจำนวนสองรูปมาเป็นผู้ดูแลศูนย์ คือพระวรพจน์และพระสิงห์ชัย ท่านได้เล่าเอาไว้ว่า ในคืนหนึ่ง เวลาประมาณเที่ยงคืนเศษ ขณะที่ท่านกำลังพักผ่อนอยู่นั้น ได้มีเสียงสวดมนต์ดังขึ้นข้างนอก ท่านทั้งสองต่างก็นึกในใจว่าคงเป็นอีกท่านหนึ่งกำลังสวดมนต์อยู่ แต่ต่างก็นึกเอะใจ ทำไมถึงมาสวดเอาตอนนี้ และเสียงสวดมนต์ทำไมเป็นเช่นนี้ ท่านทั้งสองต่างก็เปิดประตูออกมาดู ก็เห็นว่าไม่ได้สวดด้วยกันทั้งคู่ ก็นึกประหลาดใจและหาคำตอบไม่ได้ จากนั้นจึงเป็นที่เล่าขานกันว่า พระประธานที่นี่สวดมนต์ได้ เรื่องนี้ทราบไปถึงวัดอัมพวัน จนมีพระนวกะรูปหนึ่ง เดินทางมาและขอเป็นเจ้าภาพปิดทองพระพุทธชินราช แต่เนื่องจากทุนทรัพย์ท่านไม่เพียงพอ จึงได้บริจาคไว้ส่วนหนึ่ง และตั้งเป็นกองทุนปิดทองพระประธานขึ้น ภายหลังได้มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสมทบ จนเห็นว่าเพียงพอแล้ว พระจิรยุทธอธิฉันโท จึงได้ดำเนินการหาช่างมาปิดทอง และได้โรงหล่อพระปฏิมาประทีปจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นผู้ดำเนินการ การปิดทองต้องปิดถึงสามครั้งจึงเสร็จ เพราะพอปิดใกล้จะเสร็จในแต่ละครั้ง ทองที่ปิดเกิดเพี้ยนไปต้องเริ่มปิดใหม่ พอครั้งที่สองก็เพี้ยนอีก พอมาครั้งที่สาม ช่างต้องทำพิธีคล้ายๆกับเป็นการบวงสรวงย่อมๆขึ้น เพื่อขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านจึงปิดทองสำเร็จได้ด้วยดี เจ้าของโรงหล่อในตอนนั้น คุณมายุรี ป้อมแก้ว นึกเกิดศรัทธา ได้ขอปิดทองพระประธานในศาลาปฏิบัติธรรมหลังเล็กให้ด้วย ค่าปิดทองทั้งสององค์ รวมเป็นเงินประมาณ เก้าหมื่น บาท และหลังจากนั้นมาประมาณหนึ่งปี คุณมายุรีป้อมแก้ว ก็ได้ทราบข่าวจากพระจิรยุทธ์ว่า ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมกำลังก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหญ่ จึงขอเป็นเจ้าภาพถวายพระประธาน แต่ท่านพระครูสมุธีรวัฒน์ ท่านมีความต้องการจะหล่อพระในแบบที่แตกต่างกันออกไป ไม่เหมือนที่สร้างออกจากโรงหล่อทั่วไป เพื่อที่จะให้เป็นสัญลักษณ์ และดูมีความสวยงาม มีคุณค่า เป็นเอกลักษณ์ประจำศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวรุวันต่อไป ในที่สุด ท่านก็ไปถูกใจ พระพุทธนิมิตวิชิตมาร โมลีศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถ ที่วัดหน้าพระเมรุ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้นำกล้องไปถ่ายรูป และขออนุญาตเจ้าอาวาส เพื่อขอสร้างองค์จำลองขึ้น ก็ได้รับอนุญาต พร้อมทั้งแนะนำอีกว่า ถ้าจะถ่ายรูปหลวงพ่อพระพุทธนิมิต ต้องจุดธูปขออนุญาตท่านก่อน เพราะท่านเจ้าอาวาสเพิ่งพบเหตุการณ์อัศจรรย์ขึ้นกับตนเอง คือเมื่อท่านขึ้นไปถ่ายรูป เพื่อประกอบเรื่องของงบประมาณมาบูรณะวัด เพื่อส่งไปทางกรมศิลปากร ตอนนั้นท่านไม่ได้ขออนุญาตก่อน ท่านเจ้าอาวาสได้เป็นผู้ถ่ายรูปเอง พอกดชัตเตอร์ปุ๊บ ได้ยินเสียงกล้องดันเปรี้ย ชัตเตอร์ค้าง กดไม่ลง ถ่ายต่อไม่ได้ เมื่อท่านพระครูสมุทรธีรวัฒน์ ท่านได้พบเหตุการณ์เช่นนี้ จึงได้จุดธูปอธิษฐานจิต เพื่อขออนุญาตก่อนถ่าย สุดท้าย ท่านก็ได้ภาพของหลวงพ่อพระพุทธนิมิต สมความดังที่ท่านประสงค์ จากนั้นท่านได้นำรูปที่ถ่ายไว้ มาเรียนปรึกษาพระราชสุทธิยานมงคลที่วัดอัมพวัน หลวงพ่อจรัญได้พิจารณาแล้วบอกกับท่านว่า ให้สร้างได้เลย องค์นี้พระอู่ทอง อู่ข้าว อู่น้ำ สร้างเลย ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวรุวันจะได้เจริญ อู่ทองนี่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ไม่อด ไม่ใช่อยุธยา องค์นี้ปางพระยาชมพูบดี ปางพระมหาจักรพรรดิ องค์นี้กษัตริย์สร้าง ไม่ใช่คนธรรมดาสร้าง คนธรรมดาสร้างไม่ได้ ต่อมาท่านได้ปรึกษากับทางเจ้าภาพ ได้ประเมินราคาการสร้างพระ ตั้งแต่เริ่มต้น จนกระทั่งสิ้นสุดพิธีเททอง งบประมาณอยู่ที่ เจ็ดแสน บาท ท่านพระครูสมุทิรวัฒน์เห็นว่าเป็นราคาที่สูงเกินไป ท่านจึงระงับความคิดที่จะสร้างพระเอาไว้ก่อน ต่อมาภายหลัง เมื่อท่านพระครูสมุทิรวัฒน์ได้พบกับอาจารย์อิทธิพร ธงอินเนตร และได้เล่ารายละเอียดต่างๆให้ฟัง อาจารย์อิทธิพรกลับไปศึกษาข้อมูลต่างๆ และกลับมาพูดกับพระครูว่า อาจารย์เชื่อใจผมไหม ผมจะทำให้ แต่ไม่แน่ใจนะว่าจะออกมาดีไหม เพราะผมไม่เคยปั้น ผมไม่เคยทำ แต่เป็นเพราะว่าผมชอบหลวงพ่อวัดหน้าพระเมรุนี้มาก ตั้งแต่สมัยเรียน อาจารย์พาผมไปวาดรูปองค์ท่าน ผมประทับใจตั้งแต่นั้นมา ถ้าท่านพระครูจะสร้าง ผมจะทำให้ งบประมาณการสร้างพระ รวมทั้งฐานชุกชี และการตกแต่งผนังด้านหลังพระประธาน งบประมาณทั้งหมดจะไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น บาท จากนั้นพระสุปรีชาปรีชาโน และพระจิรยุทธอธิฉันโท ได้ไปหาชนวนในการสร้างพระมาให้ เป็นแผ่นทอง แผ่นเงิน แผ่นนาค ที่ได้รับการจารลงอักขระ จากพระเถระผู้ใหญ่ และพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศ เช่น สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศวิหาร สมเด็จพระพุทธาจารย์ วัดสะเกศราชวรมหาวิหาร สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ วัดปากน้ำ พระธรรมยานมุนี วัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระธรรมมุนี วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี พระมหาวีทรานุวัตร วัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรี พระราชสุทธิยานมงคล วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา หลวงปู่โง่น วัดพระพุทธบาทเขารวก จังหวัดพิจิตร หลวงปู่ฟัก วัดเขาวงพระจันทร์ จังหวัดลพบุรี และพระเกจิ เถรานุเถระผู้ใหญ่ รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้า รูป ภายหลัง เมื่อการปั้นองค์พระผ่านไปด้วยดีแล้ว ท่านพระครูสมุทิรวัฒน์ก็เตรียมพิธีเททองหล่อพระ ท่านได้นิมนต์พระสมุถนอม สำนักสงฆ์พระธาตุเขาเจ้า จังหวัดชลบุรี มาเป็นเจ้าพิธี ก่อนหน้าวันเททอง ท่านพระสมุถนอมได้จัดเตรียมพิธีบวงสรวงแบบใหญ่ คือตั้งศาลเพียงตาสี่ทิศ ตั้งที่บวงสรวงห้าที่ ตั้งฉัตรเก้าชั้น ที่บวงสรวงทั้งสี่ทิศ จัดขึ้นเพื่อบูชาเทวดา เทพาอารักษ์ พระภูมิเจ้าที่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ส่วนอีกหนึ่งที่ที่ตั้งอยู่ตรงกลาง จัดขึ้นเพื่อบวงสรวงฤกษ์งามยามดี นับเป็นพิธีใหญ่ ซึ่งน้อยครั้งนักที่จะมีการจัดพิธีในลักษณะแบบนี้ เมื่อบวงสรวงเสร็จแล้ว ในช่วงกลางคืนตั้งแต่สองทุ่มถึงประมาณตีหนึ่ง ท่านพาคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ในบทสำคัญต่างๆ เช่น พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ย่อมพระกันไตรปิฎก พาหุงมหากา ชัยมงคลคาถา ชินบัญชร บารมีสิบทัศ มหาเมตตาใหญ่ และบทสำคัญอีกหลายบท พอถึงเช้าวันรุ่งขึ้น พิธีเททองหล่อ หลวงพ่อพระพุทธนิมิต และหลวงปู่โตพรหมรังสี พิธีได้เริ่มขึ้น พิธีนี้จัดเป็นพิธีใหญ่แบบโบราณ มีการเชิญพราหมณ์เป็นเจ้าพิธี มีการย่ำฆ้องระฆัง วันนั้นเป็นวันสำคัญมาก เพราะเป็นวันทอดกฐินประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ช่วงเช้า เมื่อหลวงพ่อจรัญเข้าสู่บริเวณปรำพิธี พระสงฆ์จากวัดอัมพวันจำนวนเก้ารูป ได้เริ่มเจริญพุทธมนต์ บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และพระสงฆ์อีกสี่รูป มีพระครูสมุทถนอม พระบรรหาร และเจ้าคณะตำบลจากจังหวัดขอนแก่นอีกสองรูป ขึ้นนั่งบนปรำพิธีทั้งสี่ทิศ ซึ่งในช่วงนี้ ผู้เข้าร่วมพิธีในวันนั้นหลายคน ได้สังเกตพบสิ่งอัศจรรย์ และรู้สึกเหมือนกันว่า สภาพบรรยากาศรอบข้างได้เปลี่ยนแปลงไป จากสภาพอากาศที่มีแดดจัด อากาศร้อนมาก แต่เมื่อเข้าสู่พิธี ทุกคนรู้สึกร่มเย็นสบาย จากนั้นเมื่อหลวงพ่อจรัญลุกขึ้นจากที่นั่ง ตรงเข้าไปจับชนวนเททอง จะมีลมพัดแรงมาก และลักษณะของลมที่พัดแรง เป็นลักษณะของลมที่พัดหมุนวนเป็นเกลียวขึ้นไปในอากาศ เมื่อสังเกตบนท้องฟ้า จะเหมือนมีกลุ่มหมอกควัน ช่วยบดบังแสงแดดให้อ่อนลง ยิ่งถ้าช่วงนี้ ใครได้สังเกตเงาตัวเองบนพื้นแล้ว จะไม่เห็นเงาตัวเองเลย เมื่อสังเกตดูเทียนชัยที่จุดทั้งสี่ทิศ ก็จะถูกลมพัดจนลู่เอนขนานไปกับพื้นดิน แต่ไม่มีเล่มไหนดับ และเมื่อเททองลงไปแล้ว ทองที่เตรียมไว้ประมาณห้าเบ้า ปรากฏว่า เทเพียงครึ่งเบ้าก็เต็มองค์พระ ปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดในช่วงที่ทำพิธีเททองในวันนั้น ปัจจุบัน พระพุทธนิมิตพิชิตมาร โมลีศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถ ประดิษฐานอยู่ที่ศาลาสุทธิยานมงคล ศูนย์ปฏิบัติธรรม สวนเวรุวัน จังหวัดขอนแก่น เป็นพระพุทธรูปที่สวยงดงาม ตามลักษณะของพระพุทธรูปปางมหาจักรพรรดิ นับเป็นเอกลักษณ์ และศูนย์รวมจิตศรัทธาของศิษยานุศิษย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชสุทธิยานมงคล หรือหลวงพ่อจรัญ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรม สวนเวรุวันได้เป็นอย่างดี บันทึกจากผู้ร่วมพิธีหล่อพระ นายพร เชื้อบุญเกิด กระผมจะขอเล่าถึงเรื่องวันเททองหล่อพระประธาน หลวงพ่อพระพุทธนิมิต มีช่วงหนึ่ง หลวงพ่อจรัญท่านได้หันมาสั่งผมว่า โยมพร ช่วยไปบอกท่านพญานาคาหรือพญานาคด้วยว่า หลวงพ่อจรัญเชิญมาร่วมอนุโมทนาในการเททองหล่อพระประธาน หลวงพ่อพระพุทธนิมิต และหลวงปู่โตพรหมรังสี ฝากเชิญมาด้วยนะ และตอนท้ายท่านได้ยังกำชับกระผมอีกว่า อย่าลืมนะ โยมพร วันต่อมา ผมได้ซื้อผลไม้เก้าอย่าง เพื่อถวายเทพทั้งสิบหกพระองค์ และพระยานาคา โดยกระผมได้จุดธูปสิบหกดอก และอธิษฐานบอกว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ ท่านอัญเชิญเทพทั้งสิบหกพระองค์ และพญานาคาเข้ามาร่วมในพิธีเททองในครั้งนี้ ขอให้ท่านจงบันดาลช่วยให้ฟ้าสว่าง ไม่ร้อน ไม่มีฝน ครั้นถึงวันงานพิธีเททอง ได้เงินและทองเป็นจำนวนมาก กระผมจำได้ว่าช่วงเวลาประมาณเก้าโมงถึงเก้าโมงครึ่ง กระผมได้พบกับผู้หญิงประหลาดสองคน สองท่านนี้ท่านเข้ามายืนอยู่ข้างกระผม พอผมหันไปเห็นก็จำได้ติดตา เพราะลักษณะการแต่งตัวและท่าทางผิดปกติกว่าคนทั่วไป ทั้งสองไม่ได้ใส่รองเท้า ผู้หญิงท่านหนึ่ง อายุประมาณหกสิบปี มีผิวสีขาวเหมือนคนประเทศลาว หน้าตาอิ่มเอิบ มวยผมขึ้นเหมือนคนทางภาคเหนือ แต่แปลกตรงที่ว่ามวยผมเข้าด้านใน อีกท่านหนึ่งอายุอ่อนกว่าประมาณห้าสิบปี มีผิวดำแดง สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร ใบหน้าของเขายิ้มนิดๆ ท่าทางใจดี แต่เสื้อผ้าที่สวมใส่ สีดำสนิท ไม่มัน ออกจะด้านๆ ดูแล้วแปลกตายิ่งนัก กระผมเข้าไปทักท่านทั้งสองว่า คุณแม่มาร่วมงาน อนุโมทนาบุญสร้างพระประธานกับหลวงพ่อหรือครับ ผู้หญิงทั้งสองไม่พูด ได้แต่หันหน้าเข้าหากันแล้วยิ้ม กระผมเลยบอกว่า พานสีทองด้านซ้าย หล่อพระประธานหลวงพ่อพระพุทธนิมิต เพื่อจะประดิษฐานบนศาลาหลังใหม่ ศาลาสุทธิยานมงคล พานด้านขวาสีเงิน หล่อหลวงปู่โตพรหมรังสี ผู้หญิงทั้งสองคนไม่พูดเลยสักคำ มีเพียงแต่รอยยิ้มที่ปลาบปลื้ม แล้วล้วงมือลงไปในกระเป๋าเสื้อแบบเฉียง นำทองออกมา เป็นสร้อยข้อมือทองคำคนละเส้น ดูทองแล้วเหมือนทองลูกบวบ แต่คงเก็บไว้นาน แล้วทั้งสองก็นั่งคุกเข่าอธิษฐานอยู่นาน จากนั้นจึงนำทองใส่ลงไปในพาน ผู้หญิงอายุหกสิบปี ใส่ไปในพานพระประธาน ผู้หญิงอายุห้าสิบปี ใส่ทองลงไปในพานหลวงปู่โต ผมได้ถามกับท่านว่า คุณแม่เคยกราบหลวงพ่อจรัญแล้วหรือยังครับ ทั้งสองส่ายหน้าพร้อมกัน ผมเลยบอกว่า เดี๋ยวผมจะพาไปกราบหลวงพ่อนะครับ ผู้หญิงอายุห้าสิบปีได้กล่าวออกมาว่า ไม่เป็นไร ผู้หญิงมีอายุอีกคนหนึ่งจึงมองหน้า แล้วชี้มือไปทางป่ายูคาลิปตัส แล้วท่านทั้งสองก็มองหน้ากระผม กระผมยังพูดว่า ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ทั้งสองด้วยนะครับ ทั้งสองยิ้มอย่างมีความสุข แล้วเดินไปทางป่ายูคาลิปตัส ผมคิดว่าเขาคงไปหลบแดด ผมจึงทำหน้าที่ต่อไป พอดีกับทิดเฉลิมพล พี่ชายท่านพระครูสมุธีรวัตรเดินมาจะถ่ายรูป ผมเลยพูดกับทิดเฉลิมพลว่า เมื่อสักครู่มีผู้หญิงสองคนมาทำบุญด้วยทองสองเส้น น้ำหนักประมาณเส้นละสามบาท แต่งตัวแบบชาวบ้านธรรมดา รองเท้าไม่สวม ทำไมมีศรัทธาแรงกล้าถึงเพียงนี้ พอผมหันไปหามองผู้หญิงสองคน ก็ปรากฏว่าได้หายตัวไปแล้ว ซึ่งน่าแปลกที่ผู้หญิงที่มีอายุมากแล้วจะเดินได้รวดเร็วขนาดนั้น อีกทั้งป่ายูคาลิปตัสเป็นป่าแนวตรง การที่จะมีคนเดินเข้าไปน่าจะมองเห็นได้ง่ายๆ แต่กลับมองไม่เห็นเลย กระผมกับทิดเฉลิมพลได้ติดตามผู้หญิงทั้งสองคนนี้ตลอดงาน ถามใครก็ไม่มีใครเห็น จนกระทั่งถึงเวลาที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญขึ้นเทศน์บนศาลาหลังใหม่ ท่านก็พูดขึ้นมาว่า ในพิธีเททองหล่อพระประธานวันนี้ มีพญานาคมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ภาพผู้หญิงทั้งสองคนยังคงติดตากระผมมิรู้ลืม หากท่านทั้งสองเป็นพญานาคจริง ก็ถือว่าเป็นบุญตาของกระผมมิใช่น้อย